สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตประกอบแอร์ฝังใต้ฝ้ารุ่น CFHV 18 FS นะครับ ยี่ห้อ Uni-Aire และขั้นตอนการประกอบแต่ละชิ้น ก่อนที่เราจะไปการประกอบ เราขอแนะนำชิ้นส่วนแต่ละชิ้นดังนี้นะครับ ชิ้นที่หนึ่งก็จะเป็นตัว fan coil unit นะครับ เวลาเราแกะกล่องออกมาก็จะได้ fan coil unit เป็นรูปร่างอย่างนี้ แล้วก็จะมี คู่มือให้นะครับ ติดมาด้วย แล้วก็มีบัตรรับประกันนะครับ ชิ้นที่2นะครับจะเป็นตัว hood นะครับ หรือว่าปล่องลมนะครับ ไว้สำหรับต่อท่อ duct ส่วนที่3นะครับจะเป็นท่อ duct นะครับ ไปต่อกับ hood ต่อไปส่วนที่4นะครับ จะเป็นตัว supply grille หรือว่าตัวหน้ากากจ่ายลมนะครับ ชุดนี้จะมีตัว control แถมด้วยนะครับ เป็นตัว control แล้วก็มีรูปรีโมทนะครับพร้อมแบตเตอรี่ แถมมาด้วยนะครับตัวนี้
Here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed.
ชิ้นส่วนเอา hood นะครับช่อง hood นะครับ ใส่กับตัว unit แอร์นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งแอร์แล้ว หลังจากก็สวมประกอบเสร็จก็ออกมาเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ชิ้นส่วนต่อไปก็จะเป็นตัวท่อ duct นะครับ เราก็จะแพ็คมาเป็นอย่างนี้ เรามาคลี่ออก ก็จะได้ความยาวประมาณหนึ่ง เพื่อที่จะไปต่อกับ hood นะครับ หลังจากคลี่ออกมาแล้วครับ เราก็ประกอบเข้ากับตัวชุด hood นะครับ ในรุ่น 18 นี้จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ ต่อไปเราจะ ประกอบ hood เข้ากับตัว supply นะครับ grille นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อท่อ duct นะครับ เข้ากับไอตัวชุด hood ที่ยึดเข้ากับ supply นะครับ เราก็จะได้ชุดประกอบหลักๆของไอตัว แอร์ฝังฝ้านะครับ รุ่น CFHV รุ่น 18 FS นะครับ ก็จะ ชิ้นส่วนหลักๆ ก็จะโดยประมาณนี้นะครับ นอกจากตัวชุดจ่ายลมมานี่ครับ ส่วนประกอบ เราก็ยังมีไอตัวต้องมีตัว return นะครับ ตัวนี้ซึ่งเราก็จะประกอบไปด้วยสีต่างๆ หลากหลายสีนะครับ เริ่มจากสีขาวแล้วก็สีเทา สีดำนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะจบ ในการสาธิตชุดประกอบของแอร์ฝังฝ้า